ถนนที่ทอดยาวตัดผ่านป่าเขาอันสมบูรณ์ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งกำลังเดินทางกันกลับบ้านหลังจากไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์
แล้วเรื่องใบหย่าล่ะ คุณจะเซ็นให้ตอนไหน
อย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้ได้ไหมล่ะ เดี๋ยวลูกก็ได้ยินหรอกนะ ผมยังไม่อยากให้ลูกมารู้ในตอนนี้
นนท์และหญิงได้มีปัญหากันสักระยะแล้วทริปนี้ทั้งคู่ก็คิดว่าเป็นการเที่ยวกันทั้งครอบครัวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะหย่าร้างกัน
ขอโทษที ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมากันถึงจุดนี้ได้ ทั้งๆที่เมื่อก่อน คุณออกจะเอาอกเอาใจฉันตลอด หลังๆอ้างแต่ทำงานทำงาน ไม่เคยมีเวลาให้ฉันกับลูกเลย
เออ คุณก็น่าจะรู้ ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดี แถมมาเจอโรคระบาดอีก ถ้าตอนนี้ไม่รีบหาเงินเก็บตังค์ไว้ ไม่รู้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันว่าคุณอยากจะไปอยู่กับเลขาคุณมากกว่ามั้ง ที่สวยๆน่ะ
หญิง นี่ลูกน้องผม อย่ามางี่เง่าได้ไหม
พ่อ ถึงไหนแล้วครับ แล้วทะเลาะกันอยู่เหรอ
ตื่นแล้วเหรอลูก ไม่ได้ทะเลาะกันซะหน่อย แค่คุยกันเฉยๆเนาะเธอเนาะ
ใช่จ้า ไม่ได้ทะเลาะกัน ทำไมมีต้นไม้อยู่กลางถนน
เฮ้ย
สิ่งมีชีวิตลึกลับสัตว์ประหลาด หรือผี ส่วนมากจะเกิดขึ้นจากความเชื่อตำนานคำบอกเล่าของคนในท้องถิ่นนั้นๆสิ่งมีชีวิตบางอย่างก็เกิดขึ้นจากจินตนาการของศิลปิน เช่น เทรเวอร์ เฮนเดอร์สัน เขาสร้างผลงานขึ้นมาเรียกว่า Siren Head สิ่งมีชีวิตลึกลับที่คนทั่วโลกกำลังพูดถึง และบางคนเชื่อว่า มันมีอยู่จริง
ไม่เป็นอะไรกันนะ
ฉันไม่เป็นไร
เบิ้ลล่ะ เป็นอะไรไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรคะ
โชคดีที่ทั้งสามคนไม่ได้เป็นอะไรมากแต่นนท์ก็ยังสงสัยว่าทำไมมีต้นไม้ใหญ่มาอยู่กลางถนนได้
แล้วทำไมต้นไม้มาอยู่กลางถนนได้ล่ะเนี่ย
แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ต้นไม้แต่เป็นขาของอะไรบางสิ่งขนาดใหญ่พร้อมกับเสียงหวีดร้องอันน่าขนลุก
หนีเร็ว
นั่นมันตัวอะไรน่ะนนท์
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่เคยเจอสัตว์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ผมกลัว
ไม่ต้องกลัวนะ พ่ออยู่ตรงนี้ ไม่มีอะไรมาทำอะไรลูกได้หรอก เดี๋ยวเรารีบหาทางออกไปจากป่านี้กันก่อน โอเคนะ
ครับ
ไป หญิง ไหวนะ
อืม
ทั้งสามคน เดินไปสักพักด้วยความเหนื่อยล้าก็เห็นแสงไฟอยู่ไกลๆ
นนท์ตรงโน้นมีแสงไฟด้วย ต้องมีคนแน่ๆ ไปขอให้เขาช่วยกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนหญิง รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
นนท์ทำไมล่ะ
มันไม่แปลกๆเหรอ ที่จะมีคนอยู่กลางป่าตอนเนี้ย
อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ได้
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปคนเดียว คุณรออยู่ตรงนี้กับลูกก่อนนะ เออ สวัสดีครับ พอดีผมหลงป่าอยากจะขอให้ช่วยหน่อยนะครับ
ทั้งสามคนมองมาที่นนท์โดยไม่พูดจาอะไร
เออ ไม่เป็นไรครับ
เอ็งเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ
อืมน่าจะเป็นคนหลงป่าจริงๆแหละพี่ชาติ มันมีลูกเมียมาด้วยนะ แถมสวยซะด้วย
เมียเอ็งสวยดีนี่หว่า คืนนี้ได้อะไรดีทำแล้วพวก
ทั้งสามคนช่างโชคร้ายจริงๆถึงแม้จะหนีสัตว์ประหลาดร่างยักษ์มาได้แต่ก็มาเจอกับกลุ่มโจรลักลอบล่าสัตว์ป่า
เน่พวกเอ็งอย่าตุกติกเชียวนะ ถ้าใครหนีข้ายิงทิ้งให้หมดเลย
รีบหนีออกจากป่ากันก่อนเถอะ พวกฉันเพิ่งหนีสัตว์ประหลาดร่างยักษ์มา
เฮ้อ สัตว์ประหลาดเหรอ <laughs> สัตว์ประหลาดอะไรของแก
สัตว์ประหลาดนะ
สัตว์ประหลาดพูดมาได้ยังไง
จริงๆนะ พวกฉันหนีสัตว์ประหลาดมาในป่าจนหลงทางนี่แหละ
ผิดชาติก่อนเราเข้ามาในป่าเนี่ยก็มียายแก่ๆมาห้ามพวกเราไม่เข้ามาในป่าบอกว่าป่าเนี่ยมีผียักษ์คุ้มครองอยู่ อืมมันจะจริงไหมอะพี่
ไร้สาระนะพวกเอง พวกเราเข้าป่ามาสองวันแล้วยังไม่เจออะไรเลย เองก็เชื่อพวกมันไปได้ แล้วจบงานนี้ข้าจะวางมือแล้ว ถ้าเราล่าได้ตามใบสั่ง ก็จะมีเงินไปตั้งต้นชีวิตใหม่ ข้าไม่หนีออกไปเพราะเรื่องไร้สาระนี่หรอกนะ เดี๋ยวข้าจะยิงกวางนั้นทำเป็นมื้อค่ำ ถ้ามันมีผีคุ้มครองป่านี้อยู่จริงแล้วก็ มันก็คงออกมาปกป้องกวางนั้นให้เราเห็นแล้วล่ะ
อย่ายิงนะ เดี๋ยวมันได้ยิน
อะอะไรวะน่ะ
มันมีจริง <laughs>
ยิงยิงยิงมันเลย
<laughs> นึกว่าจะแน่แค่นี้ก็ดีแล้วเหรอวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย หนี
เออเรามาคุยกันก่อนไหม ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว
มันตัวอะไรวะ น่าจะหนีพ้นแล้วนะ
พี่ชาติ พี่ชาติหรือเปล่า ช่วยฉันด้วย
นบ เอ็งเหรอ เดี๋ยวข้าไปช่วย นี่ แกเลียนเสียงคนได้ด้วยเหรอ พ่อจ๋า แม่จ๋า
เราน่าจะหนีกันพ้นแล้วนะ
มันเป็นอย่างไรบ้าง ยังไหวไหม
ครับ ยังไหวครับ
ทนอีกนิดนะ เดี๋ยวก็เช้าแล้ว ฉันไม่รู้ว่าแกจะเข้าใจที่ฉันพูดไหม แต่ปล่อยครอบครัวฉันไปเถอะนะ พวกฉันไม่ได้เข้ามาทำร้ายธรรมชาติที่แกรัก ก็แค่ครอบครัวหนึ่งที่กำลังหลงทาง ฉันก็มีลูกมีเมียที่ต้องปกป้องเหมือนกันนะ
ไป ทางโน้น
ทั้งสามคน เดินออกมาเรื่อยๆตามทางที่สัตว์ประหลาดตนนั้นชี้ จนมาเจอหมู่บ้าน และขอความช่วยเหลือ จนทั้งสามคนกลับมาที่บ้านได้อย่างปลอดภัย
คุณจะเซ็นใบหย่าเลยไหม
เออ ไม่ล่ะ นนท์ฉันขอโทษ ฉันรักคุณ
ผมก็รักคุณ
ไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดตนนั้นมันมาจากไหน แล้วทำไมหัวถึงเป็นลำโพง คนในหมู่บ้านแถวนั้นบ้างก็บอกว่ามันเป็นผี บ้างก็บอกว่ามันเป็นเทพที่คอยปกป้องรักษาพื้นป่า แต่ในตอนหลังทุกคนเรียกมันว่า ไซเรนเฮด